ในสุดก็เข้าไปได้หลังจากลื่นกินออกมาประมาณครึ่งชั่วโมงยอดเยี่ยม อ่า เอ๊ะ ระวังหน่อยฮะเรายังไม่มีเรดาร์
I'll go check the roof. I'll leave the first floor to you, okay?
เดี๋ยวฉันไป ดูหลังคาเอง
Understood.
ชั้นหนึ่งเดี๋ยวนายจัดการนะเข้าใจละ มันทำไมมันต้องกิ้งนี่เนี่ย โน้ตอยู่ตรงนี้ ตรงไหนวะนั่นไง
Colonel, I've located the node, but it's under heavy surveillance.
ผู้พัน เห็นโน้ต แล้ว แต่พวกนี้ติดตาม
I can't get in any closer.
Distract them.
จับตาดูอย่างมากเลย
Try making some noise to draw their attention away.
ผมคงเข้าไปไม่ ได้
How?
Flatten yourself against a wall and hit the punch button.
พยายามทำเสียงให้มันออก มาสิ
Got it.
ก็เหมือนเดิมฮะ
Hmm?
ดึงดูดความสนใจ คิดคำไม่ค่อยออกอะตอนนี้ บ้าบอไปหมดแล้ว โอ้ยนี่ไงกูว่าแล้วกูกำลังบอกว่า กูจะออกไป
It's the enemy. I need that.
มันฆ่าคนแล้วเหรอ ไม่นะ ไม่นะ
Got one, I see. Don't leave him lying around.
จัดการไม่ ได้คนนึงแล้วเหรอ
Hide the body as soon as possible.
อืม อย่าปล่อยมัน
When his comrades come back from the roof, you don't want him being found.
นอนอยู่ตรงนั้นแหละ รีบซ่อนเลย
If they do find him,
ร่างตัวมันนะเดี๋ยวเพื่อน
they'll be on the alert and things can get difficult.
มันลงมาจาก หลังคาถ้าเกิดว่ามัน เจอศพแล้ว
When you take a hostile down, hide the body where a patrol is unlikely to come around.
ก็ เรื่องคงยากน่า ดู
You can drag an enemy personnel.
อันนี้รู้ถ้าเกิดว่าเราจัดการคนได้แล้วก็รีบซ่อนเลยฮะ เยี่ยมมากเลย กำลังคิดอยู่เลยมันคงไม่หันมาหรอกมั้งแม่งหันมาทันที
Unable to find the AWOL soldier.
ไม่เจอทหาร ที่หายไปครับไม่มีอะไรต้องรายงานอีกแล้ว
Nothing else to report.
ผมขอเล่นแบบชิวๆนะไม่ <laughs> ไม่ขอเล่นแบบเก็บแรงฟ็อกซาวอะไรอย่างนั้นนะ อ่าไม่มีคีย์การ์ด เลยมีเวลาฮะก่อนเพื่อนลงมา เรชั่น ตรงนั้นมี มีเชี่ยกล้องเกลียดกล้องด่านนั้นไม่ใช่ด่านสิภาคนี้มาก โซคอม กระสุนสินะ ไปสิครับ เราต้องไปไหนก่อน นี่เชื่อมระหว่าง A กับ B สตาร์ท A กับ สตาร์ท B น่าจะไป B แหละ
Raiden, watch out.
ไรเดนระวังด้วย
There are sentries posted on the connecting bridge.
มีทหารอยู่ จาก สะพานเชื่อม
They will spot you if you continue on course.
แต่ก็นายเดินต่อไปแล้วมันเห็นนายแน่
Any recommendations?
มีอะไรแนะนำผมไหม
Use the hanging mode.
โอ้โห
Hanging?
Face any waist-high railing
เกาะข้างนอกออกไปสิ
and push the action.
อันนี้รู้แล้ว ขี้เกียจคุยฮะ ผมจะบอก mindset ผมให้เมื่อกี้คือตอนที่มันเป็นสีเหลืองใช่ไหมผมกลัวมันจะกลับมาที่เดิมมันจะจ้องเราอยู่งั้นน่ะ แต่มันจ้องเราอยู่งั้นแล้วเราออกไปไม่ได้แล้วเพื่อนลงมาซวยก็เลยคิดว่า ขอเสี่ยงดูหน่อยแล้วกัน ไอ้เช่นนี้กูกลัวมันจะหันกลับมามากเลย มันจะเห็นผมไหมมันจะเห็นผมไหมไม่เห็น ตอนแรกไม่ได้กล่าวตายอะแต่ว่าเหี้ย ช่วยไม่ได้อะ <laughs> กดสี่เหลี่ยมเพลินไปหน่อย ผมขึ้นมันน่าจะกลับมาฮะ ขึ้นดีกว่า อย่าได้รอเวลาอยู่เลยเดี๋ยวเป็นแบบเดิมอีกอะ มันจะซวยเอา ยากสุดคือตอนที่ต้องไปเปิดโน้ตนี่แหละ ความรู้สึกผมนะเพราะเราไม่มีเรดาร์ อันนี้ก็ทำแบบ มันเรียกอะไรวะนินจาอะไรวะไซเบอร์นินจาอะไรวะ จำไม่ได้ ชอบภาคสามมากกว่าเยอะเลย ปรับมุมกล้องได้ ไม่ใช่สินี่แวมเหรอ อัลฟาซีโร่ตอบหน่อย ได้ยินฉันไหม นึกว่าไอ้ไซเบอร์นินจาอะไรนั่นไม่ใช่วะ เป็นตัวละครที่เกลียดที่สุดในซีรีส์นี้ อธิบายด้วยนาโนมิชินซัน อัลฟาทุกหน่วยตอบด้วย เกิดอะไรขึ้นหน่วยอัลฟาตอบหน่อย ทีนี้ก็มือ ใช่เหรอ เดี๋ยว
What are you?
แกเป็นตัวอะไร คิดแล้วเศร้าอยู่ดีฮะพลาดจริงๆ เปิดโน้ตอันแรก
Five today.
วันนี้จัดไปห้าแล้วเหรอ
Or rather, six.
หรือว่าหกกันนะ
Get down!
หลบลง มันไปเปลี่ยนชุดตอนไหนวะตอนนั้นนะ
Where is he?
อยู่ไหนอะ ไม่รู้ครับ ที่ดูมันผมไม่ได้ดูมัน
Hmm, strange smell.
อืม กลิ่นแปลกๆนะเนี่ย
You smell like...
กลิ่นเหมือนกับ
Are you? It has to be.
หรือว่า
Shoot him! What are you waiting for?
ต้องใช่แน่ๆยิงมันสิรออะไรอยู่ นั่นน่ะสิรออะไรอยู่
Yeah, Queen?
แวม ว่าไงควีนจัดการ เสร็จหรือยัง
Yes, but wait till I tell you what I found.
อืมเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะว่าฉันเจออะไร
I'll tell you in person.
ของน่าสนใจเหรอ
Where are you?
จะบอกตัวตัวต่อตัวเลยตอนนี้เธออยู่ไหนเนี่ย
Be right there.
อยู่ในตรงกลางกับประธานาธิบดีเดี๋ยวฉันตามไป มาสู้ วันมาสู้ยังไงแล้ววะ น่าใช้สตัน ใช้สตัน
Hold on. I'm not an enemy.
เดี๋ยวก่อน จะมีศัตรูใจะเย็น
Calm down. My name is...
ฉันชื่อ
My name is Pliskin.
ฉันชื่อฟริสกิน
Iroquois Pliskin, Lieutenant Junior Grade.
อืม <coughs> เป็นร้อยตี
Are you a Navy SEAL?
นายมากับพวกเนวี่ซีลเหรอ
How did you get in?
เข้ามาได้ ไง
Fast rope descent from a Navy chopper.
ลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ของเนวี่เหรอ
Have I seen you before?
เคยเห็นนายมาก่อนไหม แต่แมลงมึงออกมาจากไอ้แมลงแมงสาบนั้นสูตรนั่นได้หน่วยฟ็อกซ์ฮาวเหรอ
That suit. Are you Foxhound?
That's right.
ใช่แล้ว
Foxhound was disbanded.
ฟ็อกซ์ฮาวล่มไปแล้วนะ หืม
Where were you before Foxhound? Delta Force?
ได้ไปอยู่ไหนมานะก่อนฟ็อกซ์ฮาว หน่วยเดลต้าเหรอ
I was part of the Army's Force twenty-one trials.
Force twenty-one. That's about tactical I T deployment, right?
นี่มันหน่วยไอทีไม่ใช่เหรอหน่วยของนายเนี่ยหน่วยครับ
Any field experience?
เคยมีประสบการณ์จริงไหม
No, not really.
So this is your first.
ไม่อะ อันนี้ภารกิจแรกสินะ
I've had extensive training, the kind that's indistinguishable from the real thing.
ฉันเคยฝึกมาเยอะนะ ที่ว่า
Like what?
แบ่งแยกจากของจริงไม่ได้เลยอย่าง เช่นยังไงเนี่ย
Sneaking Mission sixty,
ภารกิจลอบเร้นหกสิบ
Weapons eighty, advanced,
อาวุธ แปดสิบ
V R, huh?
but realistic in every way.
วี อาร์ สินะแต่ก็สมจริงเนี่ย
A virtual grunt of the digital age, that's just great.
เก่งมาก ไอ ทหารวีอาร์
That's far more effective than live exercises.
เจ๋งไปเลยฮะ ดีกว่าการ
You don't get injured in V R, do you?
<laughs> ทำงานจริงอีกแต่ นายไม่บาดเจ็บในวี
Every year a few soldiers die in field exercises.
อาร์ เลยไม่ใช่ ไง ทุกๆปีน่ะ การฝึกฝน
There's pain sensation in V R and even a sense of reality and urgency.
ทหารตายกัน บ้างเลย นี่ใน วี อาร์ น่ะมีความเจ็บปวด
The only difference is it isn't actually happening.
เหมือนกันนะ
That's the way they want you to think, to remove you from the fear that goes with battle situations.
ที่แตกต่างก็คือมันไม่เคย เกิดขึ้น พวกมันก็อยากให้นายรู้จักอย่างนั้นแหละ
War is a video game. What better way to raise the ultimate soldier?
วอ คือวิดีโอเกม วิดีโอเกมเป็นวิธีที่สร้างทหารที่ดีไม่ใช่หรือไงพวกมันคิดเนี่ย หนาว
So you're saying that V R training is some kind of mind control?
งั้นนายจะบอกว่า วี อาร์ คือการล้างสมองเหรอ
Raiden, what's going on?
ไรเดนเกิดอะไรขึ้น
The Alpha team from Navy SEAL ten is dead. No, a single survivor.
หน่วยอัลฟาตายหมดแล้ว ไม่สิ
Kid's wired with nanomachines.
เหลืออีกคนหนึ่ง แม่หนูนี่พ่อหนูนี่ไม่ใช่แม่หนูนี่มีนาโนไม่ฉีดด้วยฮะ กูเห็นมีทุกตัวแหละ
What about the president?
เดี๋ยวนี้
Looks like they took him somewhere else.
แล้วประธานาธิบดีล่ะอยู่ไหนเดี๋ยวมันว่าพวกมันพาไป
I see.
ที่อื่นนะ
You said there was a survivor from SEAL Team ten.
งั้นเหรอ เดี๋ยวว่ามีผู้รอดชีวิตจาก
Yeah, Lieutenant J G Pliskin.
ซิลสิบสินะ
Has he seen your face?
ร้อยตรีเจจีพิสกิน
What?
This is a top secret mission.
มันเห็นหน้านายหรือยังฮะเป็น ภารกิจลับสุดยอดนะ
No one can know that we're involved.
ถ้าไม่ใครรู้ว่าเราเกี่ยวข้องมันมันจะสายไปแล้วนะ
It's a little too late for that. What's up?
เกิดอะไรขึ้นดูนี่สิ
Take a look.
ผมจะคุยกับพี่พิสกินเรามากที่สุดแล้ว นะในเกมนี้
What the hell?
พี่เกียจคุยกับผู้พันอะไรกันเนอะ
A Navy captain.
กัปตันเรือ น่าจะ เจอแฟตแมนแล้วมั้งฮะ
You all right?
ไม่เป็นไรไหม
Give me a few minutes.
ขอพักสักครู่
Must have lost a few more pints than I thought.
เดี๋ยวมันเสียเลือดเยอะกว่าที่คิดฮะ
What was that man just now?
ไอหมอนมันนั่นเมื่อกี้มันอะไรอะ
That blood-sucking freak?
ไอ้บ้าดูดเลือดนั่นเหรอ
That was Vamp.
นั่นน่ะแวม
He's Romanian, a wizard with knives, as you saw.
มาจากโรมาเนีย
The way he moved didn't seem human.
การที่มันเคลื่อนเคลื่อนไหว
You won't see that in V R, I guarantee.
อย่างนั้นดูไม่เหมือนคนเลย นายคงไม่เห็นใน
What is he?
วีอาร์ แน่มันเป็นตัว
One of the members of Dead Cell.
อะไรกันแน่ หนึ่งในหน่วย Dead Cell Dead Cell
Dead Cell? Him?
A special forces unit created by ex-President George Sears.
มันนั่นเหรอ หน่วยพิเศษ ที่ถูกสร้างขึ้นมา โดยอดีตประธานาธิบดีจอร์จเซีย
The name was originally intended to reflect its anti-terrorist functions. The unit would launch unannounced assaults on government complexes for the ultimate terrorism simulation.
ถูก ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อเขาเรียกอะไรวะ ต่อต้านผู้ก่อการร้าย
They were needed to show V R troopers like you how to deal with the real thing.
พูดไม่ทันแล้ว พวกนั้นเนี่ยก่อ ตั้งขึ้นมาเพื่อจะทำให้พวกนายคนที่ฝึกใน
But around the time their original leader died in prison, the unit began to unravel.
วี อาร์ เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
They were always close to the edge, but they became more and more extreme, began to go after U S allies, even civilians.
พวกนี้เนี่ย มันบ้าแต่ตอนนี้ก็ เริ่มบ้าหนักกว่าเดิมแล้ว
We estimate that no fewer than a hundred people died as a result of accidents the Dead Cell arranged on their own.
จัดการพวกประชาชนด้วย มีคนหลายคนตายเพราะว่า ภารกิจของพวกเด็ก
They were out of control, and it all came to a head six months ago.
เซลพวกนี้มันคุมไม่ได้
What happened?
สุดท้ายก็ หมดสติไปไม่ใช่หมดสติ
The unit was devastated. There are only three left now, and you just saw one of them.
หลุดจากการควบคุมไปหก อาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้มันก็เหลือเพียงแค่หกคนใช่ไหม
Why would they go after the big shell?
How should I know?
ไม่สามคน
I told you they were on the lunatic fringe.
ทำไมต้องทำงาน
What about their leader?
จัดการกับเลสเซลบอกแล้วไอ้พวกนี้มันบ้า
He says he's Solid Snake.
แล้วหัวหน้าของมันล่ะ
Snake died two years ago.
เพราะเขาบอกว่ามันเป็น Solid Snake Snake ตาย สองปีที่แล้ว
You mean the incident that made this big shell necessary in the first place?
หมายถึง สถานการณ์ที่
Right, and he was the one that sank that tanker.
เขา สร้าง Big Shell นี้ขึ้นมาเหรอ
But he's a legend.
ใช่แต่ว่าเขา
Legends are usually bad news.
เป็นคน
There's not a lot of difference between heroes and madmen.
ล่ม tanker เอง
You're saying Snake is still alive and pulled another one?
ตำนานมันก็ แค่ คนบ้าเท่านั้นแหละ
No, he's not involved in this one.
จะบอกว่า Snake ยังมี
His body was positively I D'd two years ago.
ชีวิตอยู่แล้วก็เป็น คนจัดการเรื่องนี้เหรอ ไม่เขาตายไปแล้วร่างของเขาก็ถูกค้นพบเมื่อสองปีก่อน
Snake is dead.
And buried.
Snake ตายไปแล้ว ก็ถูกฝังแล้วด้วย
What about the other soldiers?
แล้วทหารคนอื่นล่ะ
I saw Russian equipment too.
มันก็มีอุปกรณ์ของ รัสเซียด้วย
Former Soviet military, they're probably mercenaries.
อดีตทหารรัสเซีย น่าจะเป็นทหารรับจ้าง
The big shell is too much ground for just dead cell members to hold down.
Big Shell น่ะมันใหญ่เกินไป Big Cell แค่กลุ่มเดียวน่ะจัดการกันไม่ไหว แล้ว
You weren't briefed on any of this?
พอมัน ไม่ได้บอกนายเลยเหรอ
And you came in alone to boot? Why?
นายมาด้วยคนเดียวนี่นะทำไมกันล่ะ
What are you really doing here?
น่าไปทำอะไรที่กันแน่
Can't tell me, huh?
บอกไปได้แล้ว
Fine with me.
ก็ไม่เป็นไร
I don't smoke.
ฉันไม่ดูดบุหรี่
Keep it anyway. May come in handy.
เอาไปเถอะ อาจจะมีประโยชน์ก็ได้ ขอปืนได้ไหมฮะ
Take this too.
ครับขอบคุณครับเอานี้ไปด้วยโซคอมเนี่ยปืนเก่าปืนแก่ไม่ให้ เอ็ม ไนน์ มา
Come in, Alpha Zero. This is Bravo Zero, currently at the bridge between struts B and C. The president is...
นั่นหน่วยบราโวอยู่กำลังที่สะพานเชื่อม B กับ C ประธานาธิบดี
Damn, I can't hit this thing. It's like some bad dream.
บ้ายิงไม่โดนเลย
Alpha, anyone, come in, all Alpha.
อัลฟาตอบ
This is Bravo Zero.
หน่อยมีใครไหม นี่ หน่วยบราโว
Aren't you going to answer him?
ไม่ตอบเขาเหรอ Snake ไม่มีคิ้วไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ Snake พริสกินไม่มีคิ้ว พูดผิด คิ้วหาย
The B C connecting bridge.
สะพานเชื่อมต่อ B กับ C
We need to get there. Can you handle it?
เรา ไปที่นั่น คุณไปไหวไหม
I need a few more minutes.
ฉันต้องการเวลาอีกหน่อย
Remember my frequency. It's one four one point eight zero.
จำ ขึ้นติดต่อของฉันไว้ หนึ่งสี่หนึ่งจุดแปดศูนย์
one four one point eight zero. Got it.
หนึ่งสี่ หนึ่งจุด
I've been briefed on this plant's layout.
แปดศูนย์
If you need information on the place or about Dead Cell, contact me.
จะรู้พื้นที่ของที่นี่หมดแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องการข้อมูล
You're using nano-communication, right?
อะไรเกี่ยวกับพื้นที่นี้หรือว่า Dead Cell แล้วก็ติดต่อฉันมาได้เลย
Yeah, but I can patch into your frequency.
จะใช้ nanomachine ใช่ไหม เอ๊ หนึ่งสี่หนึ่งจุดแปดศูนย์มัน
Hey, what's your name?
frequency ของใครแล้ววะ นี่ในชื่ออะไร
Raiden.
ไรเดน
Raiden?
เกลียดเสียงมากเลย
Strange code name.
ไรเดน
Makes up for the boring one my parents gave me.
codename แปลก ดีนี่ ก็ตรงกันข้ามกับ ชื่อที่น่าเบื่อที่พ่อแม่ฉันให้เนี่ย
Maybe I'll find out someday.
บางทีสักวันหนึ่งฉันคงจะรู้ชื่อจริงนะ แม่งฉากที่วิทยุมาคิ้วหาย เอ๊ะ เออโซคอมถูกแล้วแหละ ถึงบอกไงฮะทำไมไม่ให้ เอ็ม ไนน์ กูยิงเป็นกูเล่นมาแล้วมึงยิงอะไรไรเดนเปลืองกระสุนกูไหม เนี่ยปืนก็เยอะแยะ เออ เนี่ย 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 ไม่ให้ ไม่หยิบมา เดี๋ยวนะ ผมไม่อยากกวนพี่พริสกินแก ไม่อยากต่อยมันเลย อย่ายิงกูนะ <laughs> ไม่อยากยิงฮะ ไม่อยากยิงฮะ เดี๋ยวมันยิงเรากลับ
Jack, it's me.
แจ็คที่ฉัน เอง
Everything okay, Rose?
เป็นไรไม่ โรส
Don't you need to save the mission data?
ไม่อยากเซฟเลยไงอ๋อใช่
Oh yeah, thanks for the reminder.
ขอบใจที่เตือนนะ ไม่
Jack, do you remember what day tomorrow is?
แจ็ค จำได้ไหมพรุ่งนี้ เป็นวันอะไรอีกแล้ว
That again.
เหรอ
I'm sorry, but I still don't have a clue.
โทษทีนะ แต่ฉันยังไม่รู้อยู่ดีนะ
That's okay.
ไม่เป็นไรหรอก
What is it, Rose? Talk to me.
เป็นไรไปละโรส พูดกับฉันสิ
I'd rather you figure it out. It's important.
อยากให้นายรู้เองดีกว่าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญมาก
How important?
Important enough, and we'll talk about it tomorrow.
ขนาดไหนเนี่ย ก่อนพอนะ แต่เดี๋ยว เราค่อยคุยกันพรุ่งนี้
Why not now?
ทำไมต้องไม่คุยกันวันนี้ล่ะ
Tomorrow seems more appropriate.
พรุ่งนี้มันเหมาะ
I need all the help I can get so that I won't chicken out anyway.
กว่า ฉันต้องการความช่วยเหลือ
Is that the reason you decided to be part of this mission?
ทุกด้านนะเพราะฉันจะ ได้ไม่ต้องขาดขี้ขลาดไป
<sighs>
เพราะอย่างนี้เหรอเธอถึง
Okay,
มาทำภารกิจ
I'm gonna finish this thing by tomorrow no matter what.
นี้ ก็ได้ เดี๋ยวจะ ทำให้เสร็จภายในพรุ่งนี้
You know I'll do everything I can to help you.
ไม่ ไม่จริง กูจะไม่เล่นให้จบ
Rose, there's something I need you to do as an analyst.
รอส
What is it?
มีอะไรให้ นายเอ๊ะ
It has to do with Solid Snake.
ไม่ใช่นาย มีอะไรให้เธออยากทำหน่อย
The leader of this takeover incident is claiming that he's Snake himself.
เพื่อ เกี่ยวกับ Solid Snake นะ <coughs> เหมือนกับว่า
The legendary mercenary? Hmm.
หัวหน้าของพวกนี้มัน เรียกตัวเองว่า
I need as much data on him as possible.
Solid Snake เองนะ ต้องการข้อมูลเท่าที่ทำได้
Everything they have on him after the Shadow Moses incident.
ทุกอย่างหลัง จากที่เกิด
He's dead now, isn't he?
เหตุการณ์ Shadow Moses เขาตายไปแล้วไม่ใช่เห
Yes,
รอ
should be a burial record somewhere too.
อืม
You should be able to request top-level security clearance from the Colonel.
น่าจะมีประวัติการฝังแล้วด้วยเหมือนกัน
That should get us into the most classified material.
แต่น่าจะไป ขอ
I'm on it. I'll contact you as soon as I find out something.
อนุญาตจากผู้พันได้ เราจะได้เข้าไปได้ หาข้อมูลได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวฉันจะต่อไปนะถึงจะได้อะไรมา โอ้ย เหนื่อยอย่างเลย คอมโบเยอะกว่า Snake อะไรเดน ผมเกลียดตรงที่มันปิดทางนี้แหละ <laughs> เรายังไม่เปิดแบบ ให้กู ได้ลุ้นกันหน่อยนี่ บี ซี